สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Demon Legend ทุกคนนะครับ ผม Super Lucky นะครับผม วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องวันหนึ่งเนี่ยควรทำอะไรบ้างนะครับ เป็น อี พี ที่หนึ่งของผมเองนะครับ ที่จะทำ Channel YouTube นะครับ ในครั้งนี้นะครับผม ก็ครั้งนี้เนี่ยน่าก็คงจะไม่มี การสุ่มนะครับ <laughs> เพราะว่า ขอแนะนำก่อนว่าหนึ่งวันทำอะไรบ้างนะครับ อ่า เมื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ก็คือผมก็จะแนะนำอย่างนี้ครับ คือ คือบางทีเราต้องดูว่า เอ่อ กิจกรรมในแต่ละสัปดาห์มีอะไรบ้างนะครับ เพื่อ เพื่อทำ quest ประจำวันไปด้วย ก็ทำกิจกรรมในอาทิตย์นี้ไปด้วยนะครับ อย่างเช่นอาทิตย์นี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมบริษัทนักฆ่าปีศาจนะครับ อ่า ซึ่งผมทำเสร็จไปแล้ว เพราะว่ามันจะจบวันนี้นะครับ เอ่อ กิจกรรม บริษัทนักฆ่าปีศาจเนี่ยนะครับ ก็จะ ทำ quest เช่น เติมเงิน หรือเหมือนกับ ตี arena ตี arena Grand หรือว่าอัปเกรด ต่างของต่างๆนะครับ แล้วก็ทำ quest ต่างๆ ควบคู่ไปกับกิจวัตรประจำวันก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ให้ของดี ทีเดียวนะครับผม ก็ควรที่จะทำให้ครบนะครับ อ่า ต่อมานะครับ ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับกิจกรรมที่จัดขึ้นในสัปดาห์นี้นะครับ ก็เป็นกิจกรรมแบบถูพื้นนะครับผม ซึ่ง วิธีการเล่นกิจกรรม ก็สามารถดูจาก YouTube หรือดูในกลุ่มก็ได้นะครับผม อ่า ต่อมากิจกรรมนี้เนี่ย กิจกรรมดาวเนี่ยนะครับ เป็นกิจกรรมที่ เหมือนกับกินเพชรมากๆเลยนะครับ มันเป็นการแย่งชิง กล่องแดง ต่างๆนะครับ ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งคนที่เสียเพชรเนี่ย จะบอกว่า ไม่เกือบแสนเพชรก็เกินนะครับ อ่ะ ต่อมานะ เรามาดูในส่วนของ เอ่อ พวก quest ไอ้พวกกิจกรรมที่มันเป็นกิจกรรมต่างๆนะครับ อันนี้ผมผมเนี่ยเซิร์ฟผมเป็น super spin นะครับ แล้วก็ แลกเปลี่ยนนะครับ แลกเปลี่ยนสิ่งของนะครับ แต่ผมคิดว่าการแลกเปลี่ยนสิ่งของเนี่ย ไอ้สามอันที่ผมแลกอะ น่าจะคุ้มที่สุดแล้วนะครับ อันเนี้ยไว้สุ่ม ตัว เอ่อ สุ่มตัวนี้นะฮะ สุ่มตัวเลือกสุ่มตัวได้นะครับ และกิจกรรมในส่วนนี้ก็จะมีกิจกรรมแบบอัปเกรดตัวละครใหม่นะครับ อย่างเช่นของผมเซิร์ฟของผมเนี่ยเป็น ซาเนมินะครับ ก็คือ ก็อัพอัพ พล่าพลังนะครับ ก็จะได้ของนะครับ ก็คือผมแนะนำว่ายังไงก็แล้วแต่เนี่ย ถ้าหากทำได้นะ ก็คือควรที่จะเป็น คนที่จะได้ที่หนึ่งนะครับ เพื่อที่ได้อันเนี้ยต้องร้อยอันนะครับ แล้วก็ มีกล่องเนี้ย ที่เป็นอาวุธ หรือเขาเรียกว่า artifact นะครับ ที่ ที่ดีมากๆนะครับ ควรที่จะมีไว้นะครับ การอัพ อัปเกรดตัวละครต่างๆเนี่ยก็จะมีรางวัลให้นะครับ มีรางวัลค่อนข้างเยอะนะครับ พวกจัดอันดับพวก ใคร ใครทำคะแนนถึงก็ได้ยกเซิร์ฟนะครับ ตรงนี้นะครับ อ่ะ ตอนเนี้ย พวกกิจกรรมต่างๆเนี่ยก็ ในอาทิตย์หนึ่งก็น่าจะมีเท่านี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งครับ ไอ้ร้านค้า ไอ้ตรงร้านค้าเนี่ย ควรจะซื้อห้าอย่างนะครับ ก็คือตัวเนี้ย ตัวเหรียญสปินนะครับ แล้วก็ใบ พี วี พี นะครับ ควรซื้อให้ ให้ ให้ทุกวันทุกวันนะครับ เพราะว่าได้ใช้อย่างแน่นอนนะครับ ส่วนหินเหลืองเนี่ยอย่างที่รู้กันนะครับ ก็คือเป็น เป็นหินที่ รับอัพตัวละครนะครับผม หินเลื่อนขั้นฮีโร่เนี่ย หินสีเหลืองเนี่ยครับ ก็ควรที่จะมีไว้นะครับ อันนี้ ก็ มีไว้ก็ ดีนะครับ เพราะว่ามัน มันก็อย่างที่เห็นก็คือเวลาไอกิจกรรมแรกเนี่ย ที่มันเป็นกิจกรรมที่ ที่แลกสิ่งของนะครับ ตรงนี้ครับ มันก็ยัง ก็ต้องใช้นี้ในการแลกนะครับ ก็คือซื้อไว้ก็ไม่เสียหายนะครับ ต้องบอกกันเลยครับว่าเกมนี้เป็นเกมของ ที่ต้องดองของไว้นะครับ เพื่อทำกิจกรรมต่างๆให้ครบนะครับ ต่อมาเนี่ยก็คือ ไปที่ตัว แคมเปญนะครับ เราก็รายวันเนี่ยต้องกดอันเนี้ยสองครั้งนะครับสองครั้งไป แล้วก็โบนัสด่วนเนี่ยนะครับ ก็เราก็กด ไปหนึ่งครั้งเท่านั้นครับ เราก็ได้ทำ quest ประจำวันได้แล้ว แล้วก็ quest ประจำวันอันนี้ครับที่มันเป็น รับรางวัล เอ เอฟ เค สองครั้งในแคมเปญนี่นะครับ รับไปสองครั้ง แล้วก็สะสมด่วนแคมเปญหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็ แคมเปญท้าทายหนึ่งครั้งก็คือ ท้าทายคืออันนี้ ท้าทายคือการสู้รบเนี่ยนะครับ ก็ท้าทายไปกดไป พอกดแล้วก็ออกเนี่ย ก็จะพอมัน ตีจนเสร็จเนี่ย เราก็จะได้ในส่วนของ แคมเปญนี้นะครับ แคมเปญหนึ่งครั้งเนี่ย เอ่อ แคมเปญท้าทายหนึ่งครั้งนี่ครับ ซื้อเหรียญก็ไม่ยากครับ ก็คือไปซื้อที่ตรง จะกดไปหรือกดบวกตรงเหรียญตรงนี้ก็ได้ครับ กดฟรีไปปุ๊บ อ่า พอกดฟรีไปปุ๊บ อ่า ผมก็ทำ quest ครบแล้วนะครับ อ่า อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือ ซื้อเหรียญสปินไว้เนี่ย เขาบอกว่าหมุนสองครั้งในการหมุนโชคดีเนี่ย ก็จะได้รับรางวัล พอเราได้ คะแนนตาม ตามที่กำหนดไว้นะครับ ร้อยคะแนนเนี่ย ก็จะได้ของตามนี้นะครับ อ่ะ เรามาดูในส่วนของสัปดาห์นะครับ สัปดาห์ก็เหมือนกันครับ แต่เพียงแต่ว่ามันมีเวลาให้เราทำเจ็ดวันนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็คือหมุนซูเปอร์สปินห้าครั้ง อัญเชิญพิเศษสองครั้ง ท้าทายผู้เล่นในอารีนาสามครั้ง สำเร็จรถไฟ หนึ่งครั้งนะครับ ก็ มันก็คล้ายๆ quest ประจำวันนะครับ แต่ว่า ก็ มันก็จะมีอะไรที่มันยากขึ้นมานิดนิดหน่อยๆนะครับ อ่ะ ต่อมาเนี่ยผมจะมาแนะนำขั้นๆนะ ไปที่การผจญภัยนะครับ เริ่มแรกเลยไปที่ปราสาท Infinity นะครับ อันเนี้ยก็กดกวาดไปสองครั้งต่อวันนะครับ แล้วก็ไปที่แข่งนะ ก็ไปรับรางวัลประจำวันนะครับ ก็คือจะเป็นพวกของอัพ อัพพวกโคโทเค็นนะครับ อัพพวกความกำลังโจมกำลังโจมตีแล้ว เอส พี นะครับ แล้วก็ตาต่างๆนะครับ ก็คือในการใช้อัพโทเค็น เคนโทนะ ถ้าผมจำไม่ผิด ต่อมานะครับ การฝึกอบรมนะครับ ก็คือเราก็ ฝึกอบรมไปกวาดกดมันมีประจำวันเนี่ย ก็คือจะให้สองครั้ง ต่อหน้าเนี่ยครับ มันก็จะมีสามหน้าด้วยกันนะครับ แล้วก็สองครั้งก็กดกวาดไปเรื่อยๆประมาณนั้น แต่ที่ผมมี มีทริคนิดนึงนะครับ ไอหินเหลืองตัวนี้เนี่ยที่อัพเป็นหินเลื่อนขั้นฮีโร่เนี่ย ก็คือเป็นหินที่ ต้องใช้เยอะมากๆนะในการอัพตัวละครเนี่ย ผมแนะนำให้กดบวกตรงมุมขวานี่นะครับ แล้วก็ซื้อไปเลยครับ ถ้าหากว่า ไม่พอใช้หรืออะไรเงี้ยก็มากดซื้อแล้วก็ เอาไปอัพตัวละครให้ ให้เก่งขึ้นได้นะครับ ถ้าซื้อทุกวันก็ยิ่งดีนะครับ อ่า ต่อมาเนี่ยมาในส่วนการสังหารปีศาจภารกิจเนี่ยนะครับ อ่า ผมขอแนะนำนิดนึงนะ ก็คือ อย่างเช่นของผมมาเป็นเซิร์ฟเวอร์ สามสอง เนี่ยนะครับ ก็คือ ที่ผมดูในอาทิตย์ต่อไปเนี่ยจะเป็นการเขาเรียกอะไรอ่ะ ทำภารกิจ A สามสิบ ครั้ง S สามสิบ ครั้ง เอส เอส สิบ ครั้ง เอส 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 สอง ครั้งนะครับ คือจะจะบอกว่าถ้าหากว่าเราทำทำในอาทิตย์ต่อไปเนี่ย ผมว่ามันมันมันก้ำกึ่งจะไม่ทันนะครับ เราก็ต้องดองไว้นะครับ ผมก็ดองไว้เลย ดองไว้พรุ่งนี้เลยครับ กลัวจะไม่ทันนะครับ ก็แนะนำให้ดองนะครับ อ่ะใช้ไปเลยนะครับ ก็คือผมมีสามอันใช่ไหมผมก็กดใช้ วิธีการดองเนี่ยเราก็รีไปเรื่อยๆครับ รีไป รีจนได้สิ่งที่เราต้องการนะครับ อย่างเช่นผมเนี่ยก็จะเน้นพวกเพชรนะครับ ถ้าได้เพชรผมก็หยุดนะ ก็ถามว่าหยุดไปก่อน ผมก็ใช้ไป จริงๆอยากได้ เอส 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 นะครับ แต่ว่ามันมันไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับ กดไปเรื่อยๆเนี่ย ก็ไม่ต้องไม่ต้องซีเรียสนะครับ ได้ S เนี่ยอ่ะผมกดไม่รู้กี่ทีนะ แต่ว่าก็โอเคนะ กับเพชรที่ได้นะครับ เห็นไหม ก็ถือว่ากำไรอยู่นะ อ่า ต่อมาสำรวจนะครับ ไอ้ตรงสำรวจเนี่ย มันต้องผ่าน ผ่านด่านแคมเปญตรงนี้ก่อนนะครับ ซึ่งไปที่แคมเปญนะครับ แล้วก็ไปเลือกตรงการสู้รบเนี่ย คือผมอะอยู่ที่ด่าน เอ่อ สี่สิบขีดสามแปดนะครับ อีกยาวไกลนะ กว่าจะปลดในส่วนของด่านใหม่ได้นะครับ เนี่ยครับ อ่ะ ต่อมาเนี่ยรถไฟถังเนี่ย กิจกรรมรถไฟถังเนี่ยมีทุกวันนะครับ ก็คือเราก็พยายามเล่นทุกวันทุกวันให้ ให้สำเร็จนะครับ กดสู้กดสู้ไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่ทีมเราจะไหวนะครับ การทดลองนะครับ การทดลองเนี่ยเราก็จะมาตีเอาตัวที่เก่งที่สุด ห้า ตัวในทีมเรามา มาตีนะครับ ตีเรื่อยๆครับ ไปเรื่อยๆเลย เนี่ยครับ ไม่ยากนะ ถ้า ถ้าตัวแน่นเนี่ยก็ ก็ไปเรื่อยๆนะครับ ก็กดไปเรื่อยๆ ข้ามกันเราสู้ไปเรื่อยๆนะรอนั่นมันก็จะมี อันนี้ไม่ต้องซื้อนะครับ แพงไปครับ แพงไป ข้ามเลยครับ อ่า แล้วจะมีอีกอย่างหนึ่งครับ ไปที่ตรงตะกร้าเนี่ย ตรงตะกร้าจะมีซื้อขายนะครับ ราคาก็ มันก็จะมีราคาที่ใช้ทอง ทองในเกมซื้อนะครับ กดมาให้หมดเลยครับ ส่วนมากจะเป็นหินเหลืองนะครับ หินเหลืองเนี่ยผมได้จากตรงนี้ประมาณ สามพัน สี่พัน ก้อนต่อครั้งที่มันจะเปิดนะครับ กิจกรรมนี้มันเปิดสองครั้งปิดสองครั้งหมายความว่ามีเวลาทำกิจกรรมรวมๆแล้วสี่วัน ทำ ทำสองวันแล้วก็ปิดสองวันก็กว่าจะวนมาก็ตีไปสี่วันนะครับ อ่าในส่วนของผมลืมบอกไปในส่วนของรถไฟถังเนี่ยนะครับ ถ้าจะกดข้ามนะครับ คุณต้องซื้อแพ็กเกจนี้นะ แพ็กเกจรายเดือนนะ เนี่ยข้ามรถไฟเนี่ยบัตรรายเดือนขนาดใหญ่นะครับ ถึงสามารถที่จะกด skip ข้ามได้แต่ แต่ไม่ข้ามก็ คงใช้เวลาไม่เยอะนะครับ ก็ สำหรับคนที่ขี้เกียจอย่างผมก็คงจะซื้อมาข้ามไว้นะครับ ส่วนคฤหาสน์เนี่ยนะครับ ก็ มี ตรงกลองเนี่ยให้เหมือนกับกวาดเนี่ยให้วันละห้านะครับ แล้วก็กวาดไปนะ ผมมาเลือกเลือกกวาดลมนะ เพราะผมเลเวลสิบสี่นะ ผมก็กวาดไปนะ สาม แล้วก็ปีศาจสองนะครับ กวาดทุกวันก็จะได้ของทุกวันนะครับ มา มาใช้มาเปิดเป็นตัวละครสี่ดาวนะครับ เหมือนกับเป็นอะไร เพื่อเพื่อให้อัพ เพื่อให้ตัวหลักของเราอัพนะครับ ต่อมาการเดินทางนะ การเดินทางเนี่ยก็จะมีวันเว้นวันนะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็เลือกตัวที่ แต่ผมแนะนำเลยนะว่าให้เลือกอาคาสะนะ ตัวเดียวเลยนะครับ อาคาสะตัวเดียวเลย เนี่ย ผมก็อาคาสะตัวเดียวไปเรื่อยๆนะ ก็ต้องเติมบัตร บัตรรายใหญ่เหมือนรถเหมือนรถไฟนะ เหมือนเหมือนกับกับอะไรเนี่ย ถึงเราสามารถ skip ได้นะครับ เนี่ย บัตรรายเดือนขนาดใหญ่นะ ถึงสามารถ skip ได้นะ ถ้าไม่มีก็ต้อง เหมือนกับรอ มันก็ skip ไม่ได้นะ กดกด skip ไปไม่ได้ เนี่ยผมก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ อ๋อ ในส่วนนี้มันจะมีของให้แลกอยู่นะครับ เขาก็เก็บสะสมแต้มไปเพื่อแลกของไปนะครับ อ่า ครับก็แลกของ เอาแต้มแลกของไปนะครับ แล้วก็ อารีนาเนี่ยก็ ตีสามครั้งต่อวันนะครับ ก็ตีไป ตีสามครั้งต่อวันนะครับ ถ้าตีไปสามครั้งนะครับ ก็ไม่ได้ ก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ ในอาทิตย์หน้าของผมเนี่ย ผมจะดู เซิร์ฟเวอร์ เซิร์ฟเวอร์ก่อนหน้าผมไปสักอาทิตย์หนึ่งนะครับ ว่ากิจกรรมของเขาเนี่ย มีอะไรบ้างนะครับ อย่างเช่นที่ผมไปดูมากิจกรรมที่ เซิร์ฟเวอร์อาทิตย์หน้าที่ผมต้องมีเนี่ยคือกิจกรรม พี วี พี นะครับ แล้วก็กิจกรรม เอ่อภารกิจสังหารปีศาจอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับก็คือเก็บ เอส เอส เก็บ เอส เอส ไว้นะครับ ก็สามารถที่จะพอมาเนี่ยเราก็กด quest กดรวบรวมทีเดียวแล้วก็ทำ quest สำเร็จกว่าเพื่อนนะครับ เอ่อ และอย่าลืมนะครับในส่วนของสมาคมเนี่ยมันเป็นส่วนที่สำคัญมากๆนะครับ เราก็มาภารกิจของกิลเนี่ยมันก็จะมีทุกวันแล้วก็รับรับรับทุกครั้งนะครับ และที่สำคัญเนี่ยควรจะตีปีศาจนะครับ ควรจะตีบอสกิลนะครับตลอดนะเพื่อที่จะอะไรครับ เพื่อที่ชนะแล้วเนี่ยเราจะเอาแต้มมาอัพทักษะเนี่ยครับ ซึ่งสำคัญมากๆในการเล่นนะครับ ไม่สำคัญมากแค่นั้นคือสำคัญมากๆในการอัพ status ตัวละครให้มันเพิ่มขึ้นเพิ่มเพิ่มขึ้นมากๆเลยนะครับ อย่างเช่นอันเนี้ยดูสิครับก็คือ เอส พี ความเสียหายจากทักษะเนี่ยเพิ่มต้อง สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโจมตี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เอส พี สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วยิ่งอันเนี้ย สามสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โจมตีต้อง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคุณก็คิดดูว่ามันเพิ่มมากๆเลยนะครับ ถ้าสมควรอัพเป็นอย่างยิ่งนะครับ แล้วก็ delay ของมันเนี่ยมี สิบหก ชั่วโมงนะครับ เราควรจะคอยมาดูคอยจะมาเช็คว่าเราอะได้ตีหรือยัง แล้วควรตีทั้งหมด สี่ ครั้งนะ เพื่อที่บอสมันให้ให้บอสมันตายไวๆนะครับ ถือว่าช่วยกันนะครับ แล้วก็กิจกรรมสงครามกิลเนี่ย มันจะมีทุกวันศุกร์นะครับ มามาตีกันช่วยตีกันนะครับ เราก็จะได้ถ้าชนะจะได้ เจ็ดพัน ถ้าแพ้จะได้ สามพันห้าร้อย นะครับ โอเคครับ วันนี้ก็คิดว่าในเรื่องของการแนะนำในหนึ่งวันควรทำอะไรเนี่ย ก็น่าจะหมดเท่านี้นะครับ ส่วน อี พี หน้าเนี่ยนะครับ ผมอาจจะเริ่มการสุ่มแล้ว ชื่อในเกมของผมเนี่ย Super Lucky เนี่ย ผมต้องการให้ ไอ ดี เนี่ย โชคดีสุดๆนะครับ แล้วก็สังเกตดูว่ามียักษ์จินนี่เนี่ย ยืนอยู่ตรงนี้นะ ผมคิดว่าดวงผมนะต้องมาแล้วนะ เพราะผมเสียกับดวงดาวไปประมาณแสนเพชรได้นะครับ และ อี พี หน้านะครับ ก็คืออย่าห้ามพลาดเลยนะครับ ผมน่ะจะสุ่มกล่องนี่นะ นี่สุ่มกล่องพวกนี้นะครับ ที่สะสมมานะครับ หลังจากที่เสียไปประมาณแสนเพชรนะครับ มาเปิดทีเดียวนะ พอเปิด เปิดทีละครั้งมันไม่ออกนะครับ มันออกไอ้ตัวนี้อย่างเดียวเลยครับ กระเป๋าอะไรเนี่ย วี เอส เลเวลห้าเนี่ยอย่างเดียวเลย ผมก็เลยเหมือนกับเจ็บปวดใจนะ ก็เลยดองมาถึงขนาดนี้นะ มันต้องได้นะ โอเคครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง Super Lucky ด้วยนะครับ ถ้าหาก